Nizzy Spray น้ำเกลือพ่นจมูกนะคะ ส่วนประกอบสำคัญใน 1 มิลลิลิตร ประกอบด้วยโซเดียมคลอไรด์ 9 มิลลิกรัม วัตถุประสงค์การใช้ใช้สำหรับพ่นจมูก ข้อบ่งใช้ใช้สำหรับพ่นจมูกเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้โพรงจมูกทำให้น้ำมูกนิ่มนะคะนี่น้ำมูกนิ่มลงสามารถเช็ดหรือสั่งน้ำมูกออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับเด็กเล็กนะคะ อันนี้วิธีการใช้พ่นน้ำเกลือเข้าช่องจมูกข้างละ 2-3 ครั้งตามต้องการ หรือสามารถใช้ได้ต่อเนื่องทุกวันนะคะ ปริมาณสุทธิ 18 มิลลิลิตรนะคะเนี่ยรายละเอียดด้านข้างคำแนะนำการใช้ควรทำความสะอาดด้านนอกหัวฉีดทุกครั้งหลังการใช้งานและไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น วิธีการเก็บรักษาเก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่า 30 องศาไม่ควรเก็บในบริเวณที่มีความชื้นสูง ควรใช้ให้หมดภายใน 90 วันหลังจากเปิดขวด รายละเอียดนะคะ ท่านใดสนใจก็จิ้มลิงก์สั่งซื้อได้เลยค่ะ Nizzy Spray นะคะ